Hi everyone วันนี้เราจะมาแว็กค่ะ Today I want to wax this wax, very popular and famous in Thailand. I don't know why. This brand is very nice wax. This wax, Crystal wax, Crystal wax. Okay, that's it. I want to pull my hair first because my hair it cuts my hair. Okay, this one hair is very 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 long. ยาวมาก เขาบอกว่าเนื้อครีมสามารถกินได้ โอเค โอเค See? It's quite high. Oh my god. Want to put around, around, around. I want to do B one time. Want to be one time, but not sure. Okay, that's it. And this อันนี้ก็คือผ้า ผ้ามันเป็นเหมือนผ้าแบบ ผ้าเหมือนผ้านั้นเลยเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกผ้าอะไร ผ้าเหมือนพลาสติกอะ แต่ดีมาก แล้วก็ลูบ มันสามารถทำเองได้ ถ้าเรารู้ว่าแนวรูขุมขนเป็นยังไง นี่เนี่ย แล้วก็ดึง หนึ่ง สอง สาม <gasps> เธอดู ขนค่ะ ขน โอ๊ย เจ็บเหมือนกันนั่นน่ะ แล้วก็เอาผ้าแตะออก ถามว่าเหลือไหม ก็เหลืออยู่นะ นิดหน่อย แล้วก็ใช้แหนบเล็มๆออกเอา ถามว่าออกไหมก็ออกนะ เอาจริงๆออก แล้วเนี่ยกระดาษ ผ้าเนี่ย ล้างง่ายมาก แล้วเวลาเราแว็กอะ แว็กเสร็จแล้วเราก็ทาอะโลเวล่าเจล แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ใส่อะโลเวล่าเจลคือจะดีที่สุดอะ โอเค อันนี้นี่ยาวมาก โอเค ถ้าแว็กขนรักแร้เนี่ยจะไม่ค่อยเปลือง แต่ที่จะเปลืองคือขาเธอ ขาต้องมีแบบต้องเป็นกระปุกใหญ่เลยหลายๆกระปุกเลยอะ This one แล้วก็ต้องมีกระจกด้วยนะ อันนี้คือส่องกระจกไปด้วย โอเค มันค่อนข้างดึงเนื้อกับดึงขนกันด้วย โอเค อือหือ โอ้ ติดมือ นี่เห็นไหมลูบให้มันติดกับผ้า ก็ดึง เจ็บอะมันมีขนออกมานะ แต่ถ้าไม่ใช้แป้งคือมันแบบเจ็บมากเลยอะจริง อันนี้จริงจริงจริงเจ็บเจ็บ สรุปขนออกหมดไหม ก็ออกแต่ก็ต้องเล็มหน่อย โอเค นี่แหละ มาทำให้ดูว่าทำเองจะเป็น feel อย่างนี้มากกว่า แต่จริงๆมันก็ต้องปาดบางๆ แต่ถ้าเราทำเองไม่ได้อะเราก็ต้องทำเองหรือว่าโอเค คือเขาบอกว่าสามารถปาดบางๆ แล้วก็ดึง คือมันเหนียวจริง มันเหนียวอ่ะ ของเขาคือเหนียวจริง ซื้อมาเนี่ยใช้เนี่ยส่วนใหญ่ใช้แว็กอะไรฮะแต่แว็กขนขาดีออกดีมาก ขนขานี่ออกแบบสะใจสุดๆ บอกเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปล้างก่อน ถ้าใครอยากสั่งซื้อก็กดสั่งซื้อได้เลย โอเคนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย